สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เด็กๆอยู่บ้าน ผู้ปกครองอยู่บ้าน ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ แล้วก็ฉีดเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะเรียนเกี่ยวกับความหมาย ลักษณะ ประเภท ประโยชน์ แล้วก็การดูแลรักษานะคะ สิ่งมีชีวิต หมายถึงอะไรบ้างนะคะ ก็เช่น หายใจได้ มีการเจริญเติบโต รับประทานอาหารได้ เคลื่อนไหวได้ เคลื่อนที่ได้นะคะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไม่มีการเจริญเติบโต สืบพันธุ์ไม่ได้ เคลื่อนไหวไม่ได้ รับประทานอาหารไม่ได้ หายใจไม่ได้นะคะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ มีอยู่สองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่ง สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็เช่น ภูเขา ทะเล น้ำตก นะคะ ประเภทที่สองก็คือ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็อย่างเช่น รถ ถนน อะไรคะ เครื่องใช้ไฟฟ้านี่นะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แล้วสิ่งไม่มีชีวิตล่ะคะ มีประโยชน์อย่างไร เช่นนะคะ เรานำไปสร้างบ้าน เอาไปทำถนน หรือว่าทำของใช้นะคะ เช่น เหมือนว่าไม้นี้ใช่ไหม เรามาประดิษฐ์ของเล่นก็ได้ กับไม้ไผ่เอาไปทำกระดาษนี่คะ ใช่ไหมคะ ประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ และประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตล่ะคะ ไว้ทำอะไรได้บ้าง เช่น เราเอาไว้รับประทาน เอาไว้ทำอาหาร บางชนิดเราก็เอาไว้ดูเล่นนะคะ เช่น นก ปลา ใช่ไหมคะ กระต่ายเราก็เลี้ยงเอาไว้ดูเล่นใช่ไหมคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กดูกันนะคะ เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆคะจากการดูคลิปวิดีโอกันไปแล้ว และเด็กๆได้ทำแบบทดสอบความรู้เพิ่มเติมทำได้ไหมคะ คุณครูว่าเด็กๆทำได้ทุกคนนะคะปรบมือให้คนเก่งหน่อยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะคุณครูสั่งงานหนึ่งชิ้นนะคะให้เด็กๆวาดภาพระบายสีสิ่งมีชีวิตมาคนละหนึ่งอย่างนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะคุณครูขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย